เดี๋ยววันนี้เราจะไปเมืองซาลซ์บวร์กที่เราพักอีกที่หนึ่งโรงแรมโรงแรม Interstar Hotel เราต้องกรอกรายละเอียดของที่พักของวันนี้ก่อน Pension นาฟอร์ตนาฟอร์เน่
เดี๋ยวไปไงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมีรถ ซี เค Shuttle Bus มารับค่ะ ก็นั่งไปสามชั่วโมงจากที่นี่ เดี๋ยวเขามารับหน้าโรงแรมเลยสบายละ
ลองมาดูบรรยากาศตอนเช้าของของโรงแรมนี้ที่ติดริมน้ำทางยังไงเนี่ย
เดี๋ยวมีรถมารับค่ะ What is your name?
Uh, my name is Ivo. Bye.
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 Yeah.
Yes.
เมื่อเช้าเรานั่งรถคันนี้ค่ะ ซี เค Shuttle มาจากที่เมืองเชสกี้คุมลอฟ เป็นรถ Volkswagen นั่งได้หกคน ในรถเราก็นั่งมาเป็นคนเกาหลีสี่คน ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไป
ราคาเท่าไหร่
ซาลซ์บวร์กราคาประมาณพันหกร้อยเช็คโคโรนา
จองยังไงมั้ง
ก็ออนจองออนไลน์มาจากที่บ้าน เราเดี๋ยวเราก็จ่ายส่วนที่เหลือเรา อันนี้ตัดเงินไปแล้วแปดร้อยเหลือเหลือจ่ายเงินสดอีกแปดร้อยโคโรนา
อ่ะพร้อมเดินทางต่อยัง
ไปกัน ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีรถไฟซาลซ์บวร์กแล้วนะคะ ก็เดินทางข้ามประเทศเช็กมาถึง
ประเทศ
Austria Austria เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวไปไงต่อ
เดี๋ยวเราจะไปฝากกระเป๋าก่อน เพื่อที่จะไปเที่ยวชมในเมือง เดี๋ยวตอนเย็นๆเราค่อยเข้าไปที่โรงแรมที่เมืองซาลซ์แบชตอนนี้เรากำลังออกมาเพื่อที่จะเตรียมขึ้นรถทัวร์ เราซื้อทัวร์ ticket ทัวร์ for half day แล้ว เดี๋ยวเราจะไป Sound of Music แล้วก็ Mountain and Lake
How are you doing? Hello?
Yes.
Together. Come with.
ก็ซื้อทัวร์อันเนี้ยจ่ายไป สี่พัน แค่ครึ่งวัน แต่ก็ราคาก็คงจะคุ้มกับ หวังว่าคงจะคุ้มกับวิวที่เราจะได้ที่นี่เป็นที่ถ่ายหนัง Sound of Music
Leopoldskron. Anybody knows this palace? Looking familiar to something?
No.
Because the boat scene in The Sound of Music was filmed here.
อืม
And the lemonade with the Baroness, it was filmed here too.
เดี๋ยวบ่ายสองเราจะไป city tour ที่บนเขานะคะ ตอนนี้เราไปทานกาแฟก่อนเพื่อที่จะรออีกชั่วโมง
นี่ก็พา
Ah, okay. Hello!
ตอนนี้เราอยู่บนรถบัสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นภูเขา Mountain
Which will be then in, uh, in two minutes on the right-hand side. I'm just uh, anticipating already. Here in Fuschl, there is the main office, worldwide head office of Red Bull, of the energy drink.
เรากำลังจะเดินไปขึ้นเรือนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะล่องเรือ
Meeting point here, yeah. This is four forty, yeah.
Four forty นะ
It's time for your own. You can walk down to the lake,
อืม
through the archways of the White Horse Inn. You can walk inside the church. The church is an old pilgrimage church uh, with a beautiful altar dating back. If you walk through the entire
รถมารอรับเราแล้วนะคะ ก็เมื่อเช้าเนี้ยเรามาถึงจากเชสกี้คุมลอฟเนี่ยนั่งรถ shuttle bus มาที่ซาลซ์บวร์กตอนแปดโมงเช้า จากนั้นเราก็เลยไปซื้อ ticket ทัวร์ครึ่งวันเช้าเนี่ยเราก็ไปทัวร์ในในตัวเมืองครึ่งวันก่อน ไปบริเวณ Sound of Music แล้วก็ขับรถรอบตัวเมือง เขาก็แนะนำสถานที่ที่เป็นสถานที่สำคัญของเมือง จากนั้นตอนบ่ายบ่ายสองเราก็ไปที่สถานที่ที่เป็นธรรมชาติ ก็ไปที่ lake เซนต์วูฟกัง ก็ผ่านหลาย lake มากประมาณ สามสี่ lake ได้ แต่ละ lake สวยมาก เซนต์จีเจน ตอนนี้หกโมงละ เราอยู่บนรถไฟ เดี๋ยวเราจะนั่งนั่งรถไฟไปที่เมืองเซลเอ็มซีนะสถานีหน้าเราจะลงที่เซลเอ็มซีแล้วนะคะ ทุ่มสี่สิบเจ็ด มีน้องที่มาจากคูเวตเดินมาบอกเราด้วยว่า next stop to เซลเอ็มซี เนี่ยน้องเขาเตรียมตัวลงละหิ้วบาร์บี้มา
Interstar, ja.
แล้วแล้วก็มาถึงที่ไหน
อินเตอร์สตาร์โฮเทล
อินเตอร์สตาร์